กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนกยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ซ่องบ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องกับเมื่อนี้เนาะบ่าวแสนก็สิเดินทางไปบ้านคำตองหล่องเนาะเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ กะมื้อนี้เฮาก็สิเข้าไปหาอ้ายแปเนาะไปอัปเดตเฮือนอ้ายแปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าเฮือนของเพิ่นน่ะเขาแป้นหรือเขาพาแล้วหรือยังพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้เข้าไปหลายมื้อแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย เฮาสิเข้าไปเบิ่งว่าสร้างเพิ่นเฮ็ดแล้วหรือยังเนาะ ว่าเฮือนของเพิ่นนี่จะกว้างส่ำใดพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากที่เฮาเข้าแป้นเข้าพาเป็นที่เรียบร้อยเนาะเฮาก็สิเข้าไปเบิ่งพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณขอบใจทุกๆท่านเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวแสนเนาะแต่ก็บ่กดข้ามโฆษณาบ่าวแสนไปก็ต้องขอขอบคุณขอบใจหลายหลายเด้อ ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องไปติดตามรับชมนำกันได้เนาะตอนนี้เฮาก็มาฮอดเฮือนอ้ายเปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เฮามาเห็นกับผู้ดีเพิ่นเฮ็ดแล้วพอดีพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้
กำลังเฮ็ดแล้ว
กำลังเฮ็ดแล้วบ่ว่าจิต
คือสิแม่นประมาณนี้แหละ
โอ้สบายดีบ่จิต
โดยสบายดีเด้อพ่อพี่น้องเด้อ
โอ้เพิ่นกำลังเฮ็ดแล้วบ่ว่าจิต
โดยก็
อ๋อ
คือว่าแหละก็คือสิเก็บเครื่องเก็บของเพิ่นอยู่นะพ่อพี่น้องเอ้ย
อ๋อคิดถึงของบ่
แล้วก็ บ่จิตไปเบิ่งแล้วพ่อพี่น้องก็ถือว่า แล้วแล้วเนาะ
แล้วแหละเนาะว่าจิตเนาะแล้วมื้อนี้บ่ว่าจิต โอ
ได้ยินเพิ่นว่าก็
้
หาก็แล้วเพิ่นว่า
หาก็แล้วเนาะ
แม่นแหละแต่ก็ยังบ่ฮู้เนาะว่าเพิ่นสิจักมื้อต้องถามเพิ่นน่ะนะ
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาโดยเดี๋ยวเฮาสิขึ้นไปหาเพิ่นเนาะ
แม่นๆ
โดยอันนี้ก็วันนี้ก็ว่าแสนซื้ออัน
ๆโดยโดย
ขนมกับนมเนาะกับบ่จิตเนาะบ่จิตเนาะมาวันนี้เนาะ
โดย แม่นแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย
โดยก็เดี๋ยวเฮาสิเข้า ไปหาเพิ่นเนาะว่า เป็นจังไดพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิมีดีมุกดีใจส่ำใดเนาะ
โดย ไปก่อนเดี๋ยวบ่จิตก็สิไปทักทายสบายดีเพิ่นนำหลังหั้นนะ
โดยโอเคเนาะบ่จิตเนาะ
โดยโดย
กะฝนตกพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ มืดฟ้ามืดฝนอยู่ตอนนี้ก็ นี่เป็นสีครึ้มๆพ่อพี่น้องเอ้ย พายุเข้าบ้านเฮามื้อนี้ กะทางบ้านเพิ่นนี่ก็บ่ตกแฮงปานใดพ่อแม่พี่น้อง โอ้กะสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะมื้อนั้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่าผ้าบ่พอว่าซั่นเนาะ ก็ได้ซื้อผ้าเพิ่มอีกเทื่อนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะเพิ่นก็ได้เฮ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ เพิ่นก็ขึ้นมาอยู่แล้วนี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็ขึ้นมาแล้วเนาะบัดนี้ พอมาอีกมื้อนี้เพิ่นก็ได้ม้าง กระต๊อบอันนี้เนาะ <laughs> กระต๊อบอันนี้มาอยู่พี่แล้ววันนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะเฮือนใหม่ของเพิ่น พาคักแล้ววันนี้พ่อแม่พี่น้อง โอ้โดย โอ้ คักแล้วคักแล้ววันนี้เนาะต้มหม้ออย่างเนาะอันนี้ ฮะ
ลอยว่า ภูเขา
อ๋อหนึ่งเข่าบ่
โดย
หนึ่งเข่าเนาะ ขออนุญาตเด้อ โอ้เพิ่นกำลังเฮ็ดแล้วบ่นี่นะ
โดย
ว้ากำลังเฮ็ดแล้วเมื่อกี้นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ๋อสบายดีเด้อสบายดี
สบายดีสบายดี
โดย เพิ่นก็กำลังอนามัยพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ว่ากำลังพวมแล้วนี่เนาะ <laughs> สบายดีล่ะสบายดี ฮะเอาขนมนี่เอา เฮ็ดจะได้เฮ็ดจะได้ถือจ่ายกันได้
รับบ่เห็นไหม
<laughs> โอ้สบายดีสบายดี โอ้เนาะพ่อแม่พี่น้องคักแล้ววันนี้เนาะ
โดย
ป้าโดย ให้ไปนั่งมาพอไหมครับ
เอาพี่โน้พี่
เราออกมานั่งอยู่นอกว่ะมันมืดได้
มืดมานั่งนอกแล้ว
นั่งมานั่งอยู่ตรงนี้ก็ได้ นั่งนี่ก็ได้
เอาสระนอน เอาสระนอนให้
ต่อก็ได้เลย
อ่อนจ้ะ
แกก็เลยเพิ่นกินพอไปหน่อยเนาะ
เอานั่งนั่งนั่ง
โดย นั่งเด้อ
นั่งนั่งนั่ง
กาแล้วมื้อนี้บ่อ้าย
โดย
แล้วมื้อนี้เลยบ่
แล้วมื้อนี้เลย
กำลังแล้วเลยบ่
กำลังแล้ว ยังบ่ได้ปัดยังบ่ได้ใหม่
ย้ายมาอยู่มื้อนี้เลยบ่นี่
โดย ย้ายมานอน2 คืนแล้ว
นอน2 คืนเลย
โดย2 คืนมื้อนี้แหละ
แล้วแต่คืนก่อน
โอ้บ่ได้แล้วคืนก่อนฝนตกก็เลยพากันห่อกันมาเลย
โดย
โอ้
ฝนตกก็บ่แห้งดอกฝนตกนะ
อ๋อโดยเป็นจังไดเนาะนอนเฮือนใหม่แหละฟันดีบ่
ดีใจเลย
ดีใจเนาะ
ดีใจ
โอ้โดยก็ถือว่าแล้วเป็นที่พ่อแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
โดยทางก็ดีมุกดีใจนำอ้ายเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
ถือว่าสำเร็จเป็นที่พ่อแล้วพ่อพี่น้องเนาะ
โดย
ทางในกับเพิ่นเอาแป้นไม้เนาะนี่กับทางนี้กับเพิ่นแป้นเก่าบ่นี่อ้าย
โดยแป้นที่น้องอยู่นี่
อ๋อแป้นนี่บ่แป้นออกมาจากนี่บ่
โดย ที่กระท่อมมาเลย
โดย เฮ็ดเป็นที่พ่อแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย อันทางนี้ได้จ้ะอันทางนี้ได้ อันคือขาวพ่อบ่ด้วยเนี่ย
บ่มีข่าวหยังเลย มีแต่ใส่ปะไม้วิกเอา
ใส่ไม่วิ่งเอาบ่บ่ได้อ๋อเฮ็ดเป็นขันไว้เลยบ่ได้เด้อ
โดย
แจ้งว่าลูกตกเด้อ
โดย
เอาไม้มาตอกเป็นขันเป็นขันไว้อะนะ
โดย ทางนั้นต้องอัดคือกัน
แม่นอัดเบิดแล้วเพราะว่า
จงไว้ตีหัวกันได้
แม่น <laughs> เอามีลูกน้อยเนาะแจ้งว่าเพิ่นนั่น
โดย
ตกหั่นนะ
โดย นั่งลูกนั่งนั่งนั่ง
น้ำบ่
กินข้าวกับ ชิ้นไก่
กินไก่
โดยผูกแขนผู้เฒ่า
ญาติกันหลายญาติกัน เอา เนาะก็เฮือนซ่านก็สำเร็จเป็นที่ห้อยแล้วก็ให้อ้าย
เอามาขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อ
โดยขอบคุณขอบใจอันว่า แม่เพชรคำเนาะ
โดย
โดย
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงนำที่ช่วยเหลือพวกน้อง
โดย
อยู่เฮือนใหญ่จนได้
<laughs> ดีใจได้เนาะ
ดีใจนำ
โดย
ดีใจหลาย
วางแผนที่เฮ็ดหยังต่อไปบ่เนี่ย
ๆจักสามีก็อยาก น้องอยากมี น้ำแหละ
อ๋อน้ำบ่
น้ำมีน้
น้ำใช้บ่มีบ่
ำโดย
โอ้
ยากขนาดน้ำ
ไปใช้อยู่ไสล่ะ
ไกลเลย ตัก
ใช้อยู่ไกลเนาะ
โดย
ถ้าเอาเพื่อสิได้
ถ้าเอา
หาบ
เป็นน้ำสร้างบ่หรือว่า
โดยเป็นน้ำบ่อ
โอ้ต้องถ่ามันออกมาก่อนบ่
โดย คน ไปก่อนคนนั้นชนะ
อ๋อผู้ใดไปก่อนผู้ใดได้เนาะ
คนมาตำหลังคนท่า ต้องให้ผู้นั้นเต็มก่อน ผู้นั้นมือต่ออีกเป็นนั้นนะ เป็นคิวเป็นคิว น้ำบ่อเดียวหมดบาท
ก็มีทางผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
โดย
ก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีอยู่ฝั่งไทย
โดย
อยู่กรุงเทพนี่แหละเนาะเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้ว่าแสน
โดย
100เนาะ100 บาทนี่แหละพ่อพี่น้องเนาะ
โดย
เดี๋ยวเราจะเอาเงินให้อ้ายก่อนเนาะ ก็100ก็เป็นเงินกี่ก็30,000พ่อพี่น้องเนาะ
โดย
เอาก็สิมอบให้อ้ายได้ก็ต้องขอ
เอาขอขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อ
จำนวนเงินก็100 บาท
โดย
เอาเงินก็สิมาให้เพิ่นเลย
ให้เพิ่น อยู่ดีมีแหงให้เพิ่นร่ำรวยสาธุ
เอาซื้อข้าวต้มขนม
โดย เด็กก็ซอยพร้อม
ซื้อไปเป็นนัวโดย
โดย
ก็ พวกที่เฮาเฮ็ดเพิ่นให้อ้ายก็ต่อเติมเพิ่นให้อ้ายก็พอดี พอดีเบิดพอดีเนาะอ้ายเนาะ
โดยโดยโดย
โดย เพราะว่าผาบ่พอจักแผ่นน่ะ
โอ้
ค่ะ ซื้อให้3แผ่น
สามแผ่นเพิ่นซื้อ
สามแผ่นบ่
โดย สังกะสีก็8 ฟุต
สังกะสี8 ฟุตอีกเนาะ
โดย
ก็มีสังกะสีผาแล้วก็แป้นเนาะที่เฮาซื้อมาต่อเติมแล้วก็ตรงเนาะ
โดย โดย
พ่อพี่น้องเอ้ย ซื้อมาต่อเติมให้อ้ายนี่มื้อในมื้อนี้เนาะ
โดย
คือก็ต้องขอขอบคุณขอบใจ
โดย
แม่เพชรคำเนาะอยู่ต่างประเทศพุ่นแหละ อยู่ประเทศอันเยอรมันก็ต้องขอขอบคุณขอบใจเพิ่นได้หลายเด้อเนาะ
สา
ที่ช่วยเหลือกับครอบครัวของไอ้เปเนาะ
โดย
โดยเพิ่นก็ตอนนี้เพิ่นก็ได้ขึ้นมานอนได้2 คืนแล้วพ่อแม่พี่น้อง
ยาย
พากันอาบน้ำแล้วบ่จ้ะ
ยัง
ยังบ่ได้อาบน้ำอยู่
โดยน้ำก็ยากครับ นี่แหละน้ำ
น้ำอาบก็อยู่ไกลเนาะน้ำเนาะ
โดย น้ำพาย
โอ้
อาบน้ำน้อง
น้ำนองโอ้
คุณ
คุณแม่นแม่นเห็นแล้วบ่มีละ เอาไปแหละ
ก็มีแต่เฮาได้เฮือนได้ชาติแล้วก็พัฒนาไปเนาะอ้ายเนาะบัดนี้
โดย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 
พัฒนาปลูกผักปลูกหญ้าไว้กินนำไอ้
โดย โดย
เฮาก็จังได๋ก็สู้ไปนะได้ๆสิ
โดยโดย
กลุ่มครอบครัวเฮาเนาะ
โดย
สร้างสาพัฒนาเอาเด้ออ้ายเด้อบัดนี้เด้อ
โดยโดยโดย
ก็บ่ให้เกลียดกันนะบัดนี้
โดย
อยู่นำกันดี
ขอบใจหลาย
ฮักแพงกันนั่นแหละอยู่ร่วมกันก็ก็เฮาก็ใหญ่แล้วเนาะ
โดย โดย
บ่ให้เกลียดกันแล้วบัดนี้
อายก็ให้อยู่ดีมีแฮงคือกัน
โดย เฮือนเฮาก็ได้เฮือนได้ชาน
โดย ขอบมกขอบใจนำอ้ายหลายๆ
โดย
ที่ช่วยเหลือน้อง มาเบิ่งเลยๆจนของแล้ว
เพิ่นแล้วบ่ได้เนาะพี่น้องเฮือนชานเพิ่นก็
โดย
อาจสิสบายแล้วบัดนี้เนาะเวลาฝนตกฝนรินก็
โดยสบายแล้วบัดนี้สบาย
ข้างอันหม้องนั้นก็ให้อ้ายอันถ้าว่ามีผ้าก็ให้อ้ายปูได้เด้อ
น้องสิใส่จังสีนะ
เขาสิเอาสังกะสีใส่บ่
โดย
หม้องทวนนั่นเนาะ
โดย
พี่น้องเพราะว่ายังเป็นปล่องเวลาฝนตกมาก็ย้านว่ามันสาดเข้าไปนะ
โดย
โดย
โดยโดย
น้องสิแป้งมันละเอียดหมดเนาะใส่คอยใส่เอา
โดย ก็มีเนาะ
โดย
เป็นจั่งใดเสื้อผ้าหน้าแพรได้จ้ะ
เสื้อผ้า เก่าแหละ วันนี้ก็บ่เปียกดอกฝนมาก็
เป็นที่อยู่ที่นอนก็มีอยู่บ่
บ่มี
บ่ได้มีบ่
บ่มี
อ๋อน้องดาใช่เสื้อบ่าวซื้อมาให้ตอนนั้นน่ะ
ตะกูเอากัน
ฮะ
<laughs> นั่งดีลูกนั่งดี
นั่งดิ
ใช่อยู่บ่
ใส่อยู่บ่
ใช่อยู่บ่
ใส่ยามบุญว่าไปบุญ
บ่แม่นใส่
อ๋อเอาไว้ใช้ยามบุญเสื้อใหม่เอาไว้ใช้ยามบุญบ่
ไปงาน โดย
โอ
บ่แม่นเสื้อ้
ดินแบบนี้ต้องใส่เสื้อเก่าแล้วก็ซักเสื้อเก่าๆซัก
ลูกเพิ่นก็กำลังเป็นตาฮักเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ผู้หญิงเบิดเลยอันนี้เนาะลูกเนาะ
โดยผู้หญิงหมดเลย
ปาโธ่ ไอ้ใหญ่เข้าโรงเรียนบ่
ยังบ่ได้ฮอดยังบ่ได้เข้า
บ่ได้เข้าโรงเรียนอยู่
โดย
เพิ่นรับแล้วบ่ซ้ำนี่
ฮะ
เพิ่นรับโรงเรียนแล้วบ่ซ้ำนี่
บ่
บ่ได้รับบ่
โดย
ส่ำใดเพิ่นจั่งสิรับ
ใหญ่กว่านี้อีก
ใหญ่กว่านี้บ่
โดย
อ๋อคือ
แถวเมืองนี้ต้องเข้าแล้วทีนี้เนาะ
แม่นๆ
โดย
เออ
เข้าหออนุบาล
ยังสิเอาอีกบ่ลูก
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วบ่
พอแล้ว
<laughs> พอแล้วอ้ายบัดนี้เนาะ
ยอมแล้วพอแล้ว
สามคนแหละ <laughs> ก็ลูกหลานก็แม่นอยู่ว่าเพิ่นใหญ่มาสบายก็แต่ว่าเราสิลำบากตอนที่เรายังตอนเพิ่นยังน้อยนี่แหละเนาะ
หาเงินยากแล้ว โดย
สามคนน่ะถือว่าโอเคแหละเนาะ
สามคนนี่ก็ลำบากพอแล้วแล้ว
แม่น
โดย
ตอนเพิ่นใหญ่มาก็แม่นอยู่ก็สบายอยู่ดอกให้เพิ่นช่วยเวียกช่วยงานก็
<laughs>
เอากัน
ใหญ่มาก็ส่ำเขา มีบุญก็สนุกถ้าบ่มีบุญก็เก่าแหละ
<laughs> ก็ให้เพิ่นนั่นแหละช่วยเวียกช่วยงานแหละเนาะบอกสอนเพิ่นเอานำแหละเต้าก็ให้เรียนเก่งๆแหละ
โดย อีนี่ฮู้อยู่นี่มันเอาได้อยู่น้อง
ฮะ
เอาได้อยู่นี่
เอาน้องได้แล้วบ่นี่
โดย
โอ้ก็ดีแล้วเอาน้องได้แหละเนาะช่วยพ่อช่วยแม่ <laughs> บ่ได้ไปหาขี้ซี่บ่เดี๋ยวนี้
บ่เฮ็ดเฮือนสามมื้อ
บ่ได้ โอ้เฮ็ดเรือน
เออเดี๋ยวไปแล้ว
โดย
โอ้
ไปก็ได้อยู่ 10,000 20,000
บ่ได้ไปเนาะ โอ้แล้วถมดินแล้วแล้วบ่ดินน่ะ
ยังน้องยังสิถมขึ้นอีก
บ่ถมดินมันว่าอยู่ที่ว่ารับจ้างมื้อนั้นน่ะนะ
แล้ว
แล้วล่ะบ่
แล้ว
โอ้ได้เงินมาเท่าไหร่เนี่ย
ได้เงินเรื่อง50ปลายพัน
เรื่อง50กว่าพัน
โดย
โอ้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นหยังล่ะคือแอบแท้ฮะ คือเป็นขี้มูกแท้บ่ได้ซื้อยามากินบ่
กินก็บ่เซา
กินตลอด
กินบ่เซา
คู่มื้อคู่มื้อตอนแรกแล้วปอดต้อนแรกแล้วปอด
โอ เพิ่นบ่ได้แก้ยาบ่นี่น่ะ
แคะ
แค่นั้นบ่
แคะ
โอ
กินตอนเช้าตอนแลงตอนเพล
้
กินเลย
แต่ก็แบบบ่ถือ
คือแอบแท้เนาะ
ยาในบ้านเลย
แอบ
เหรอ
กินขนมบ่พี่น้องเนาะเพิ่นก็แฮ่งเป็นหวัดอยู่ และเป็นพวกถ้วยบวงชามนั่นมีอยู่บ่นี่
มีอยู่พอมีอยู่
มีตัวนี้บ่
โดย
อ๋อ แต่เฮือนเก่าแล้วอ้ายบ่ได้ม้างมาได้บ่หรือว่า
ม้างเลยจะบอกกับบ่ได้ม้างเฮ็ดเฮียงนาเลย
อ๋อนาอยู่พุ่นแล้วว่ะ
โดย
มีนาอยู่ติจ้ะ
มี13ไร่
อ๋อ มีไร่มีนาอยู่เนาะ
โดย ปีแล้วนี่
ข้าวสามชอบ
สามสอบ
สามที่ชอบบ่
โดยข้าวเปลือกสามสอบ
นาอ้ายเองบ่ได้ว่าจังไดเนาะ
2 ปีก็ได้ข้าวสามสอบ
เฮ็ด2 ปีนี่เลย
นาของอ้ายเองนาอ้ายเองเด้อ
สามสอบสามสอบ นาพอ
นาพ่อ
โดยมูลพอนะ
ขอเห็ดน้ำเพิ่นนั่นแหละ
มูลพอแล้วเขาแบ่งเป็นพูดเป็นพูด
แต่พ่ออ้ายอยู่ใช่จ้ะเดี๋ยวนี้น่ะตอนนี้
อยู่ลุ่มอันนี้พระเฒ่า
อ๋อนี่คืออยู่นำพ่อเฒ่าบ่นี่
โดยดินพระเฒ่า
ดินพ่อเฒ่าอยู่ดินพ่อเฒ่า
โดย
คือพ่ออ้ายอยู่พุ่นเนาะ
โดย
อ๋อพ่อแม่ก็ยังครบบ่เล่นบ่ พ่อแม่ของอ้าย
ฮะ
พ่อแม่ของอ้ายยังครบบ่เลยบ่
พ่อแม่แม่ตายแล้ว
แม่เสียแล้ว
แล้ว
มีอ้ายนี่มีแบบมีอ้ายมีน้องจักคนน่ะนี่
อายน้องนี่มีอายประมาณ น้องสองคนน้อง เฮานี่
อ๋อ
อายสาม
มีน้องสองคน สรุปแล้วนี่
หกคน
หกคนบ่
โดยมีแต่ผู้ชาย
ผู้ชายหมดเลย
ชายหมดเลย
ป่าโถ <laughs> ผู้ชายหมดเลยเนาะพ่อพี่น้อง <laughs> บัดมาได้ลูกตัวอันเป็นของตัวเอง
ได้เมียมี
มีแต่ผู้หญิงเนาะ
โดย
แต่ทางเอื้อยได้จ้ะทางเอื้อยเป็นจังได
สอง
มี
สามคนผู้หญิงหมด
สามคนเอ้ยน้อง
สาม
สามคน
คือเอื้อยนี่เป็นผู้ใดกกบ่หรือว่าจังได
บ่ที่สอง
ผู้ที่สอง
สอง
แต่ว่าผู้หญิงบ่เล่นบ่ทาง
โดย
โอ้จังพ่อเพิ่นจะได้อันลูกเป็นผู้หญิงเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ได้ทางกันเอื้อยเพิ่นเนาะอันนี้
อยู่
กาจังไดก็สู้ๆเอาเนาะอ้ายเนาะบัดนี้เนาะ
โดยน้อง
พัฒนาไปได้บัดนี้เด้อ
โดย
เพิ่นช่วยเฮาส่ำนี้ได้ก็ถือว่าเฮาก็มีแต่สร้างสาพัฒนาเอาเอง
โดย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 
เพิ่นก็บ่ได้ช่วยเฮาตลอดได้อ้ายเอ้ยเพิ่นก็ช่วยเพิ่นให้เฮาตั้งเนื้อตั้งตัวได้นะอ้าย แล้วเพิ่นก็ สิช่วยผู้อื่นต่ออีกอะนะเพราะว่าคนที่ทุกข์ยากคนนี้ก็ยังมีอะนะ
โดยโดย
เพราะว่าเพิ่นก็ให้เฮา
สาธุให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
เอาส่ำนี้แล้วอะนะ
ได้ส่ำนี้เนาะก็บุญแล้ว
แม่นแม่น เลยเฮาก็บ่ได้เคยคิดว่าสิได้ส่ำนี้เนาะ
โดยบ่เคยคิดจักเทื่อ
โดย ก็คือว่าแหละบัดนี้ก็
สาธุบุญคุณเพิ่นแหละ
ขออนุญาตได้เด้อ
โดยโดยโดย
เบิ่งทางในก่อนเนาะ
โดย
โอ้กว้างเติบเนาะพี่น้อง
โดย
นอนทางนี้บ่อ้ายนอนทางนี้บ่หรือว่าไง
โดย
แล้วพื้นไผใช้
พื้นไผน้องยังบ่ได้ต่อ
ต่อน้ำไผไผ
ต่อน้ำไม่เฒ่า
ตอนนั้นบ่เฒ่าบ่
โดย
อ้ายเนาะจังไดก็
โดยน้อง
แสงก็จะได้ขอตัวกลับเด้อบัดนี้อ้ายเด้อ
โดยขอบใจหลายๆโดย
จังไดก็อยู่ดีมีแฮงเนาะโชคดีเด้อ โดย
นอกเพิ่นไม่รู้นอกเพิ่น
สบายดีสบายดี
ผมบอกขอบใจเด้อ
หลายๆเด้อ
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
โดย
โดยอยู่ดีมีแฮง
โอเคเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวว่าแจงก็สิถ่ายบริเวณรอบๆเฮือนของอ้ายให้เบิ่งอีกครั้งหนึงเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบันไดลงอ้ายเพิ่นว่าสิเฮ็ดขั้นเป็นอ้อมมาอยู่พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเฮือนเพิ่นกำลังแล้วมื้อนี้เดี๋ยวอีกจักมื้อเพิ่นสิมื้ออื่นก็เฮ็ดเลยได้เด้อแต่ว่าลูกตกก่อนนะ <laughs> บาดเสียวเฮ็ดหลายพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะนี่เพิ่นก็ได้ตัดไม้มาได้เนาะนี่
โดย
<laughs> เพิ่นก็กำลังสิเฮ็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คันไหลนี่บ่ฮักบ่นี่อ้าย
บ่หักเนาะ
โอ้ย่านเด้ <laughs> เอามันบ่แข็งแรงก็เฮ็ดเอาใหม่ได้เด้อแต่ว่าฮัก
แต่น้องพยายามขึ้นใหม่แล้ว
โดย
โดย
<laughs> นี่พ่อแม่พี่น้อง โอ้ได้คักได้เฮือนเพิ่นบัดนี้เนาะอันเฮือนหลังนี้ก็หลังใหญ่เติบแล้วก็เพิ่นก่อออกมาอีกให้ใหญ่เติมพ่อพี่น้องเอ้ย ถือว่าคักเติบอยู่เนาะเฮือนของเพิ่นนี่ก็ สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเฮาก็ดีมุกดีใจนำอ้ายหลายๆเนาะที่ เฮือนชาติเพิ่นก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปก็เฮาก็ได้แนะนำเพิ่นแล้วว่าให้สร้างสาพัฒนาเอาเองบัดนี้พ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นก็ช่วยเฮาได้ส่ำนี้แล้วก็มีแต่สร้างสาพัฒนาเอาเองเพราะว่าหม้องเพิ่นอยู่นี่ก็มีเป็นที่ของอัน พ่อเฒ่าเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยก็มีแต่ให้เพิ่นปลูกผักปลูกหญ้าไว้กินเนาะอยู่นี่ นี่พ่อแม่พี่น้อง สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮือนของไอ้เปก็ได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะก็ถือว่าคักอยู่บัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยกว้างเติบเนาะ ก็แล้วมื้อนี้พอดีพ่อแม่พี่น้องเฮือนของเพิ่นก็ได้เฮามาก็พอดีแล้วเพิ่นกำลังเก็บสิ่งเก็บของอยู่เนาะ <laughs> ก็มีแต่ให้เพิ่นสร้างสาพัฒนาเอาเองบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ช่วยเฮาได้ส่ำนี้แล้วก็ถือว่าดีที่สุดแล้วเนาะก็ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณขอบใจแม่เพชรคำหลายหลายเด้อเนาะที่ช่วยเหลือกับครอบครัวของไอ้เปเนาะก็ตอนแรกว่าถ้าว่าเงินเหลือเฮือนของไอ้เปเฮาว่าสิเอาไปซื้อข้าวให้กับครอบครัวอื่นแต่ว่าเงินก็บ่เหลือพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเฮาก็ได้ซื้อผ้าหยังมาเพิ่มก็เลยเงินก็เบิดพอดีพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาก็ได้ซื้อเป็นข้าวต้มขนมมาให้เพิ่นนำแน่แต่ละรอบกันเนาะ ก็เงินก็เบิดพอดี ก็ต้องขอขอบคุณขอบใจแม่หลายหลายเด้อเนาะที่ช่วยเหลือกับครอบครัวของไอ้แปก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเนาะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขอให้ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความปรารถนาขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อทำหน้าที่การงานหยังก็ขอให้ประสบผลสำเร็จ ขอให้เป็นโฮมโพโฮมไซให้กับลูกหลานต่อไปเด้อสาธุก็สำหรับคลิปนี้เนาะว่าแสงก็จะได้เดินทางกลับแล้วพ่อพี่น้องเอ๋ยเนาะก็เวลาตอนนี้ก็ถือว่าค่ำพอสมควรพ่อพี่น้องเอ๋ย ก็ตอนนี้ฝนตกพ่อพี่น้องเอ๋ยบ้านเฮาก็มืดฟ้ามืดฝนมาแล้วเนาะ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวแสนนะครับบ่กดข้ามโฆษณาบ่าวแสนไปเด้อเนาะก็บ่ได้ให้บ่าวแสนเป็น ค่าน้ำมันพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบใจหลายหลายเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวแสนก็สิกล่าวคำว่าสบายดี